ปลาหอกไหมคะ ใช่ไหม
ปลาช่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs>
ช่อนอ๋อ ช่อน
โอ้ prairie dog เต็มเลย พี่หนันถุงนี้
ค่ะ
10 ตัว 50 บาท
รวมกันเลย ค่ะตัวเมีย
ตัวเมีย 10 ตัว 50 บาท อ้าวป้ายะสวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่เจอป้ายะนานเลย
อ่า
ก็ลองมาเยอะก็เลยมาค่ะ
อ่า
อ๋อกระรอกเยอะก็เลยมา
ช่วงนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ
แต่ก็เป็น
จะหมดแล้วปลาย
แต่ว่าก็เริ่มไป
เหมือนจะหมดรุ่นแล้วนะนี่ไซส์โตแล้ว
ขอดูสีหน่อยค่ะ โอ้สีสวย
สีแดงกับสีเทาท้องขาว
ท้องขาว
ขาวท้องขาว
ส่วนตรงนี้สีแดง อันนี้เทาขาว อันนี้ปายะให้ดูอะไรพี่หนัน
กระรอกเผือกค่ะ
ค่ะ
อ๋อกระรอกเผือก
ก็ลองไซส์เล็ก
ไซส์เล็กค่ะ
เผือกไซส์เล็ก อันนี้เผือกของที่ไหนป้า
มันอยู่แถวลพบุรีมันติดเขตกับสระบุรีแหละลพบุรีสระบุรีมันอยู่เขตเดียวกัน
อ๋อ ก็เรียกสระบุรีใช่ไหมครับ ต้องเก็บในกล่องเนาะเดี๋ยวอากาศเย็น
เขตมันตก อันนี้ก็สวย
ร้านพี่โอต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ร้านป้ายะมาแล้ว โอ้ร้านพี่โอนี่ของเยอะเหมือนเดิม โอ้มีไซส์แบบเล็กๆเลยนะ ยังไม่ลืมตาก็มีนะครับ
อันนี้สวนไหมคะพี่โอ
น่าจะสวน
สวน
อันนี้กระแต
อืมนี่ไงเล็กๆก็มี
อ๋อนี่เล็กๆ มีแดง มีเทา
ไม่ลืมตา
ไม่ลืมตาเลยนะฮะเนี่ย
ให้มาเอา
เลยนะคะ
แต่สั่งไปแล้วให้เรามาเอาให้หน่อย
อ๋อ เขาอยู่ระยอง
ใช่เขาพี่ชายของแฟนเขาเปิดร้านปลาอยู่ไง ก็เลยให้มาเอาให้หน่อย
เดี๋ยววันนี้ผมจะสอบถามราคาขายหน้าร้านพี่โอให้ด้วยนะครับ มีคอมเมนต์สอบถามให้ช่วยอัปเดตราคากระรอกเนาะ แต่ช่วงเนี้ยกระรอกเหมือนที่เทียบที่ถามมาจะเป็นช่วงท้ายฤดูแล้วนะครับ หรือปลายฤดูนะ อ๋อเจ้าลูกชิ้นยังอยู่ <laughs> รบกวนสอบถามหน่อยนะพี่ขอเริ่มต้นที่ราคาเบาสุดเลยอะฮะ
อ่าเบาสุดจะเป็น ตัวนี้จ้า
ก็คือไม่ลืมตา
250
250อันนี้แยกสีไหมพี่
ครับแล้วแต่ไซส์
แล้วแต่ไซส์
นี่เป็นเทา
อันนี้เป็นเทาท้องขาว อ๋อแล้วถ้าเป็นสีอื่นราคาต่างกันไหมครับ เช่นแดงอะไรเงี้ย
ไม่ต่าง
หรือราคาเดียวกันเลย250บาท ยังอันนี้ก็เรียกว่าไซส์ยังไม่ลืมตานะครับ
ใช่
ไซส์นี้อยู่ตัวละ250บาท
บางตัวก็ใกล้ลืมแล้วนะ
ใช่บางตัวใกล้ลืมแล้วอีกสักนิดสักหน่อยนะน่าจะไม่กี่วัน
ใช่
ก็ลืมตาแล้ว ถัดมาจากราคานี้เป็น
เป็นกระรอกสวนเลย
กระรอกสวนเลยเป็นไซส์เขาเรียกว่าไซส์อะไรครับไซส์นี้
สวยๆสวย
ไซส์สวยคือไซส์น่าเลี้ยงที่สุดแล้วในท้องตลาดเขาเรียกว่าไซส์สวยนะครับราคาอยู่ที่
450
450 บาท มีอยู่2ตัวเนาะวันนี้
อืม
อ๋อมีเยอะกว่านี้ อันนี้เรียกว่าไซส์สวยนะคีรับ
สวนจะม ทุกฤดูเอ้ย ทุกเดือน
อ๋อสวนจะมีทุกเดือนมีตลอดอยู่แล้วกระรอกสวนอ๋อ
มีตลอด
แล้วถ้าราคาถัดจาก ไซส์สวยสวนเป็นอะไรครับ
แดง
เป็นแดงแดงราคาอยู่ที่อันนี้ไซส์ลืมตาเนาะเขาเรียกรองสวย
ใช่
ไซส์รองสวย
600
600 บาทก็คือลืมตาแล้วแต่ยังไม่วิ่งเอ้ยเขาเรียกว่ายังไม่ถึงกับคานมาก
ใช่ เดินไม่ค่อยเก่ง
ยังเดินไม่ค่อยเก่งใช่600นะฮะไซส์นี้
แล้วก็จะเป็นไซส์สวย
แล้วก็ต่อไปจะเป็นแดงไซส์สวยพี่โอจะหยิบให้ดูตัวอย่างนี่ก็คือ
อ่า
เดินเก่งแล้วแต่ไม่วิ่งหนีไม่กัดนี่เขาเรียกไซส์สวยนะครับจะเลี้ยงง่าย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
700
700ก็คือต่างจากรองสวย100บาท ก็คือรองสวย600สวย700นะครับเนี่ย นั่งนิ่งๆอยู่ยังเลี้ยงง่ายอยู่นะครับอย่างนี้
กินผลไม้ได้ด้วย
ข้อดีก็คือเขาแทะกินเองเป็นแล้วมันจึงง่ายสำหรับผู้ที่นำไปดูแลนะครับก็คือวางผลไม้ให้หัดแทะกินเองได้แล้ว ถัดมาก็ต้องจะเป็น
เทา
ต้องเป็นสีอื่นใช่ไหมฮะ
สีเทา
สีเทาใช่
อะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้
เทาสวย
อ่า ก็อันนี้จะอยู่800
เทาสวย800บาทนะครับ เนี่ยไซส์สวย800บาท อันนี้เริ่มละเริ่มจะดื้อละ
เดิน
<laughs> 800บาทถ้าลองสวยเทาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับมีไหมเอ่ย นี่หรือเปล่า
ก็700อะไรอย่างเงี้ย
700 อ๋อเล็กกว่านี้อีกนิดนึงอันนี้กำลังจะเป็นไซส์สวย
จะเล็กกว่านี้อีกนิดนึง ได้ แล้วก็เป็นเทาชมพู
เทาชมพูหรือบางร้านเรียกเทาขาว ก็คือยังไม่เผือกเต็มที่นะครับเพราะว่าเขามีสีเทาแซม บางร้านเรียกเทาชมพูบางร้านเรียกเทาขาวนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
900
900อันนี้คือไซส์สวยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไซส์สวย900บาท
มีหลายตัวเลยนะ
อ๋อมีหลายตัวเลย
สี่
บางตัวก็นิ่งแล้วเนาะ ผ่านการเลี้ยงดูป้อนอาหารมาก็จะนิ่งอย่างนี้นะครับ ตาโตมาก เทาชมพูหรือเทาขาวนะครับ
ใช่
ต่อมาเป็นไซส์อันนี้
ก็ เกือบจะ2 เดือนแล้วมั้ง
นอนขดเป็นกลมๆหลับอย่างเดียวเลย
ดื้อมาก ดื้อ
อันนี้เป็นเทาชมพูเหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วมันก็จะออกขาวแบบนี้แหละแต่ว่าก็ติดข้อดำ
ติดข้อหางดำ เขาจึงไม่เรียกเผือกนะครับเพราะว่าเขามีติดข้อหางดำหรือติดเทานิดๆอะไรอย่างนี้นะครับยังจัดอยู่ในกลุ่มเทาอยู่นะครับ
อืม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่โอ
800ค่ะ
800อ๋อไซส์สวย800
แล้วก็ยังมีสวนตัวเล็ก
อ๋อข้างล่างจะเป็นสวนไซส์ไม่ลืมตา พี่โอขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ๆ300ค่ะ
300 บาทสวนไม่ลืมตานะครับ
ลดได้
อ๋อลดได้ <laughs> มาต่อรองพี่โอได้
อันนี้250
อ๋ออันนี้250อันนี้300นี่คือใกล้ลืมตานะสังเกตว่าใกล้ลืมตาแล้วจะเริ่มเขาเรียกคานแล้ว
จะเดินเก่งไหม
แล้ววันนี้พี่โอมีเผือกไหมครับอ๋อหรือว่าเป็นกระแตก่อน ขอราคากระแตก่อนเห็นมีกระแตอยู่1ตัวใช่ไหมเนี่ย
หนันแล้วไปตัวหนึ่งเหลือตัวเดียว
อ๋อหนันเอาไปแล้วเหลือแค่ตัวเดียวเท่าไหร่พี่ขายหน้าร้านตอนนี้กระแต
450
450 บาทนะครับกระแต
แล้วแต่ไซส์ด้วยนะถ้าเล็กกว่านี้ก็ถูก
เล็กกว่านี้ถูกกว่านี้อ๋อ แล้ววันนี้มีเผือกไหมครับอ๋อพี่โอไม่มีเผือกเข้า
อ๋อมีไซส์2
อ๋อ
เดือนมันอยู่ในนั้นอ่ะ
<laughs> พี่โอบอกว่ามีเผือกไซส์2 เดือนอยู่ในนี้ไซส์2 เดือนคือไซส์วิ่งแล้วนะครับเนี่ยกินเองแล้ววิ่งแล้วต้องใส่โซ่ เนี่ยมีไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยนะครับไซส์2 เดือนขึ้นไป ส่วนท่านใดสนใจก็เนี่ยฮะเบอร์โทรพี่โอนะตามกล่องนี้เลยเอ้ามีอยู่ในนี้ด้วย โอ้ยเต็มเลยนี่
เดี๋ยว
อ๋อ หรืออยู่นี่
นี่เอา QR code เราไปไง
เผื่อท่านใดอยากติดต่อพี่โอ QR code นี้นะ
add ไลน์เลยจ้า
add ไลน์ตามนี้เลยนะฮะ ส่วนหน้าร้านเป็นยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับพี่โออยู่โซน JJ Mall นะครับก็คือตลาดสัตว์เลี้ยงของห้าง JJ Mall นะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับหรือ add ไลน์เบอร์โทรพี่โอเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ จริงอะ
ใครอยู่หน้าร้าน3,000
ดำชนหน้าร้าน 3,000 ตัวเมีย มีมาตัวเดียวใช่ไหมครับ ผมมาเจอกระรอกดำชนนะครับของร้านพี่เมย์นะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในร้านแม่พา <laughs> ของร้านพี่เมย์ตอนนี้อยู่ในร้านแม่พานะเป็นตัวเมียกระรอกดำชนนะครับขายอยู่ 3,000 นะครับ มองเห็นกันไหมเนี่ยมันอยู่ในกรงอ่ะผมจะ เดี๋ยวขอลองเปิดดูนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยติดด้านบนผมจะให้ดูชัดๆนะครับ กระรอกดำชนนะครับ 3,000 นะ ปิดก่อนเดี๋ยวกระแตวิ่งออก ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ